หลายคนน่าจะเคยได้ฟังเพลง พระจันทร์แทนใจ เถียนหมี่มี่ เหมยฮัว หรือ Goodbye My Love เติ้งลี่จวินเกิดในปี 1953 เธอเริ่มเข้าวงการร้องเพลงตั้งแต่อายุ 11 ขวบ ผ่านการประกวดร้องเพลงมาอย่างมากมาย จนได้เซ็นสัญญาออกแผ่นเสียง ต่อมาก็ได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลงที่ญี่ปุ่น เธอใช้เวลาแค่เพียง 10 ปีก็โด่งดัง และได้กลายเป็นราชินีเพลงจีน มีแฟนคลับมากมายทั่วเอเชีย ทำให้เติ้งลี่จวินมีโอกาสได้ทัวร์คอนเสิร์ตไปทั่วเอเชีย และมีโอกาสได้ไปร้องเพลงทั้งในอเมริกาและแคนาดา ส่งผลให้ยอดขายอัลบั้มของเธอพุ่งสูงสุดในหลายประเทศ แม้ในปัจจุบันแผ่นเสียงอัลบั้มรวมของเธอยังขายได้ในราคาหลักแสนเลยทีเดียว เติ้งลี่จวินถูกแฟนคลับชาวจีนตั้งฉายาให้ว่าเติ้งน้อย เพราะเธอมีนามสกุลเหมือนกับเติ้งเสี่ยวผิง ผู้นำจีนในขณะนั้น เติ้งลี่จวินเสียชีวิตด้วยโรคหอบหืดในขณะที่มาพักผ่อนที่เชียงใหม่ประเทศไทย ในวันที่ 8 พฤษภาคม ปี 1995
你问我爱你有多深，我爱。